I เขียน letter ถึงเธอ Dear John เขียนในแฟลตที่อยู่เคยนอน จังหวัดอุดร ประเทศไทยแลนด์ Morning นะคะ Morning ประเด็นวันนี้ที่จะมาพูดนะคะโกโก้ทุกคนคำถามที่ถามมานะถามอีกแล้วอีดอกทุกคนถามหมดเลย มีคนถามเยอะจริงนะคะว่าพี่มะเขือฝึกภาษาอังกฤษจากไหนคะทำไมพี่ถึงรู้ภาษาอังกฤษต่างๆนานาพูดแล้วจะหาว่าคุย กูไม่เก่งภาษาอังกฤษ ดิฉันไม่ได้เป็นคนโอ้โห expert พูดภาษาอังกฤษเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยดิฉันเป็นคนที่พอสื่อสารได้ ดิฉันก็มั่นใจที่จะพูดออกไปแล้วนะคะ จริตของฉันเป็นจริตของคนที่ชอบภาษาอังกฤษนะคะ ชอบดูหนังฝรั่ง ฟังเพลงฝรั่ง ชอบผัวฝรั่ง ชอบอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นภาษาอังกฤษ คือมันเป็นจริตที่เกิดมากับ Britney Spears จริตนี้เลยนะคะ แล้วเวลาที่พี่ทำอะไรเนี่ย พี่ก็จะต้องมีภาษาอังกฤษเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน พี่มองว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญมากนะคะ เพราะเหมือนมันเป็นพื้นฐานพื้นฐานหนึ่งที่เราควรจะรู้แล้วนะตอนนี้ คือเราใช้ในการสื่อสารต่างๆมากมายนะคะ อย่างพี่เลือกคนมาทำงานเป็นเลขาพี่เนี่ย พี่ก็ระบุไว้เลยว่าสามารถคุยกับผัวพี่รู้เรื่อง สำคัญมาก สำคัญมากจริงๆนะคะ พี่มองว่า อยากทำคอนเทนต์ที่มันแบบเฮ้ย กระจายให้คนต่างประเทศได้ดูได้เข้าใจคอนเทนต์เราด้วย เพราะเรามั่น เรามั่นใจว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ประโยชน์กับคนต่างประเทศด้วย <laughs> คิดการไกลนะคะ ฉะนั้นดิฉันก็เลยเลือกเลขาอย่างน้องต้องตาเข้ามาสนับสนุนคอนเทนต์ให้มันเลิศขึ้น และวันนี้คุณผู้ชมดิฉันจะกล่าวถึงเขาโดยที่ดิฉันจะไม่นำเขามาพูดเหรอคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะ น้องต้องตาเลขาพี่มะเขือค่ะ ปรบมือค่ะ <laughs> มึงหลบอยู่นานปะ
ขออนุญาตนะคะ
ขอต้อนรับน้องต้องตาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่มะเขือค่ะ
อ่า ตอน มากนะคะ อ่าแล้วทำไมพี่ต้องเชิญน้องต้องตามา อ่าน้องต้องตาแนะนำตัวหน่อย เราเป็นลูกพญานาหมื่น จบการศึกษาอะไรมา
สวัสดีค่ะ ทุกท่านทราบกันดีนะคะ ชื่อต้องตานะคะ เป็นเลขาพี่มะเขือนะคะ ส่วนเรื่องการศึกษาเนี่ยก็มีระดับหนึ่งนะคะ ปริญญาตรีนะคะดิฉันก็เรียนเอกภาษาอังกฤษนะคะ วรรณกรรมที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ปอโทนะคะ ก็เรียนภาษาอังกฤษเหมือนเดิมที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเช่นกันค่ะ
อื
พยายามไหม
ม ทำไมน้องต้องถึงชอบภาษาอังกฤษ
ตอนนั้นเรียน มัธยมเนาะ
อืม
เรียน วิทย์คณิตไปไม่ได้ก็เลยเรียนคณิตอังกฤษซึ่งคณิตอะโง่อยู่แล้ว
อืม อืม
โง่แบบขุดไม่ขึ้นเลยคณิตศาสตร์
เหมือนกูเลย
หกบวกสามได้สิบ เขียนหน้ากระดานวิ่งไปตอบไม่มันเป็นวิธีทำยาวมากสมกงสมการอะไรก็ไม่รู้เว้ยพี่แต่ท้ายที่สุดบรรทัดก่อนที่จะเป็นคำตอบคือหกบวกสาม
อืมอืมอืม
เท่ากับสิบ เราก็เลยคิดว่าคณิตเนี่ยมันคงไปไม่รอดแล้วหนูก็เลยแบบเออชอบภาษาอังกฤษตอนนั้นมีเลดี้กาก้า
อืม
เออชอบนางที่นางเป็นแบบบ้าบิ่นอะไรแบบนี้เออแล้วก็ร้องเพลงภาษาอังกฤษก็เลยชอบนางหนูก็เลยคิดว่า
อื ม อืมอืมอืม
หนูเลือกเรียนภาษาอังกฤษจากความชอบเนาะแบบเออตั้งแต่มัธยมมหาลัยปอตรีปอโทอะไรแบบนี้
อืม อืม อืม
แล้วหนูก็รู้สึกว่าเออภาษาอังกฤษเนี่ย มันนำพาชีวิตหนูจริงๆมันก็แบบเออไปเจอเพื่อนที่ดีที่ทำงานที่ดีสังคมที่ดีหรือแม้แต่มาเจอหัวหน้าที่ดีอย่างพี่เนี่ยมันเถียงไม่ได้เลยว่าก็เป็นเพราะภาษาอังกฤษเช่นกัน
นำยังไง คุณปะการพูดเบาๆเรื่องนี้คือเรื่องราวของน้องต้องตานะคะมันเป็นเช่นนี้นี่เองนะคะมีคนเคยมาพูดให้พี่ฟังว่า
ไม่คุ้นเลยค่ะ
คนพูดภาษาอังกฤษเป็นไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนเก่ง ต้องมีความคิดเห็นว่าไง
หนูคิดได้แบบสองอย่าง อย่างแรกก่อน ใช่ค่ะ เขาอาจจะไม่เป็นคนเก่งก็ได้ เพราะภาษามันคือสื่อกลางในการสื่อสารให้กับ
อืม อืม
กลุ่มนี้ไปกลุ่มนี้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็แค่บอกว่าเขาต้องการอะไร
อืม
เขาคิดอะไรยังไงเฉยๆ มันเป็นแค่สื่อไงพี่ เข้าใจปะ แต่ถามว่าคนจะเก่งหรือไม่เก่งมันอยู่จากสมอง
อืม
ถ้าสมองเขาเก่ง เขาพูดภาษาอะไรเขาก็เก่ง
อืม
แต่ถ้าคนโง่พูดภาษาอังกฤษออกมาภาษาจีนอะไรมันก็ยังแสดงเป็นความเป็นคนโง่ เหมือนเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะคิดว่าเฮ้ยคนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แปลว่าเป็นคนเก่งนะอ่ะถูก
เออเออเออ
ถูกเลยก็ในบริบทหนึ่งแต่ในบริบทบ้านเราอ่ะพี่เนาะสังคมปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่นะคะความเป็นประเทศในภูมิภาคแถบเอเชียอะไรแบบเนี้ยหนูคิดว่าการที่เราพูดภาษาอะไรนอกจากภาษาแม่เราได้อย่างเช่นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนเหล่านั้นอ่ะมีโอกาสมากกว่าเนาะในเรื่องการทำงานการศึกษาอะไรต่างๆถ้าพี่มองมุมเนี้ยหนูก็คิดว่าเขาเป็นคนเก่ง
อืม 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 อืมอืมอืม อืม
เก่งจากความพยายามที่จะเรียนรู้ภาษาอื่นเก่งจากความขวนขวายเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่คนเหล่านี้เขาจะได้ทำงานที่ดีได้โปรโมทไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือได้การคัดเลือกอะไรต่างๆนานาถ้าเขามีชีวิตที่ดีขึ้นก็ไม่ต้องไปแปลกใจเพราะว่าก็ถูกแล้วที่เขาได้รับในตรงนั้นเพราะว่าเขาพยายามหนูก็มองว่าก็เป็นคนเก่ง
อืม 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 พี่คิดว่าอย่างน้อยอ่ะ เขาก็มีความพยายามเรียนเพิ่มอีกหนึ่งภาษานะเว้ยเนาะถ้าเกิดเขาโอเคกับภาษาหนึ่งภาษาที่เขามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร
อืม อืม
ก็อยู่สบายๆ
ใช่อืม
แต่การที่คนเรามันขวนขวายที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นที่จะรู้ภาษาอีกภาษาหนึ่ง
อืมอืม
เพื่อพัฒนา skill เพื่อมีโอกาสเพื่อได้หาความรู้อะไรต่างๆนานาเนี่ยพี่คิดว่ากู respect คนแบบนี้นะ
อืม
แล้วก็มีเพื่อนพี่คนหนึ่ง ชื่อเนย
อืมนี่
ไอเนยมึง
พี่เนย
ไอเนยเว้ยไอเนยเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย ศูนย์ แต่ ในทุกๆวันของเนยเว้ยมันจะมีการพัฒนาตัวเองมันจะหัดพูดหัดดูแอปภาษาอังกฤษ
อืมอืม
อ่านภาษาอังกฤษดูใน YouTube อะไรต่างๆนานา
อืมอืม
คือเรารู้สึกว่าโหคนแบบเนี้ยมึงคือน่านับถือมากเลยเว้ย
อืม
ไม่ต้องมาหาข้ออ้างว่าก็กูไม่เก่งมันไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่กูคนรู้ภาษาอังกฤษไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนเก่งนู่นนี่นั่นไม่ได้หาข้ออ้างแต่หาว่ากูจะทำยังไงให้รู้อันนี้ฉันรู้สึกว่านี่คือเทรดที่ดีของมนุษย์คนหนึ่ง
อืม อืมอืม อืม ที่แบบอยากขวนขวายอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่ฉันนับถือคนแบบนี้
หนูก็มีเพื่อนหลายคนนะที่แบบเออชอบมาถามว่าเฮ้ยอันนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก ดีใจนะที่เขามาถามเรา
อืม
เขามีความขวนขวายมันไม่ได้เป็นการน่ารำคาญเลยที่จะมาถามว่าเฮ้ยปรึกษาอันนี้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็อาจจะมองว่าเรามีความรู้ทางด้านนี้ถูกปะเขาก็เลยมาปรึกษาเราแต่หนูก็ไม่ได้อยากให้มองว่าคนที่เรียนภาษามาจะเก่งเก่งกาจปราดเปรื่องอะไรอย่างนี้
อืม อืม อืม
ก็ต้องบอกว่ามันก็ต่างต่างทักษะกันว่าอ่ะคนนี้เขาอาจจะพูดเก่ง
อืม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  อืม
ถูกปะ คนนี้เขาอาจจะเขียนเก่งเออเพราะฉะนั้นความเก่งของภาษาอังกฤษแต่ละคนอ่ะมันจะมาบอกว่าเก่งภาษาเท่ากับเก่งหมดฟังพูดอ่านเขียน
อืม อืม อ
สำหรับคนบางคนมันก็จะ
ื ม
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นมันก็แล้วแต่ทักษะที่เขาถนัดจริงๆเนาะ
อ่า อ่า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  เออเออเออ
แต่ ถ้าเรามองด้วยตาเนื้อของเราเนี่ยพี่ในการเป็นมนุษย์คนหนึ่งเดินทางไปต่างประเทศนั่นนู่นนี่ก็ต้องเถียงไม่ได้ว่าฟังกับพูดเนาะมันจะดูเป็นทักษะที่แบบ
อืม อืม
เออสำคัญมากกว่าเขียนอืมใช่ใช่
ใช่ใช่ไปไหนไม่ตายอ่ะอีดอกไม่หลงอ่ะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแชร์เทคนิคที่แบบเราทำจริง
อืม
ในชีวิตประจำวันของเราดีกว่าในการที่เราเริ่มเป็นเบบีในการเริ่มเรียนภาษาอังกฤษนะคะถ้าสำหรับพี่นะคะคือเอาตัวเองไปคลุกคลีกับภาษาอังกฤษ ให้ได้มากที่สุดสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยนะเว้ยสำหรับพี่นะตอนนั้นไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยสิ่งที่ง่ายที่สุดคือตั้งมือถือเป็นโปรแกรมเป็นภาษาอังกฤษให้หมดทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษคอมเคิมเป็นอังกฤษให้หมดคือมึงไม่สามารถที่จะมีภาษาไทยให้ไปอ่านได้อะมึงต้องรู้ภาษาอังกฤษมึงก็ไปหาเอาว่าอันนี้แปลว่าอะไรแล้วพอเราอยู่กับตรงนั้นนานๆมันคือการสะกดจิตด้วยเราจะชินไปกับมันอย่างคนที่เล่นเกมอะเก่งภาษาอังกฤษนะ
อืม อืม
เพราะว่าในเกมแม่งมีแต่ภาษาอังกฤษอย่างเพลงอะกูเรียนภาษาอังกฤษจากเพลงเลยเว้ยที่ชื่นชอบภาษาอังกฤษมาคือเพลงเว้ยจำได้ว่าตอนเด็กๆอะไปตลาดนัด
อืม อืม
แล้วมันมีอัลบั้ม Hot ซึ่งรวมเพลงทุกเพลงของศิลปินที่ดังๆ ตอนนั้น Britney Spears Beyonce โอ้โห
อืม
ทุกคนรวมอยู่ในนั้น แล้วเป็นเพลงที่แบบสนุกมากเลยอะมึง Toxic อะ Dance of the บริตนี่แต่งตัวเป็นเพชรเพชรอยู่บนเครื่องบินอีดอกตอนนั้นเป็นเด็กน้อยตาช่ำเลย
เออ
เขาร้องว่าอะไรอ่ะสิ่งที่กูทำคืออะไรรู้ป่ะตอนนั้นยังไม่มีแปลเพลงไม่มีเว็บไซต์ไม่มีอินเทอร์เน็ตเล่นกูนั่งเขียนเลยแต่ละคำว่าเขาร้องว่าอะไร
อืม อืม
ก็ไปนั่งหาเปิดดิกชันนารีมันเป็นเล่มอะแล้วแปลตัวต่อตัว
เลิศเวอร์
แปลผิด
<laughs>
มึงเข้าใจว่าภาษาอังกฤษพอมันมาต่อกันมันจะเป็นอีกคำหนึ่งไปแล้วอะ
เออ บางทีมันก็ต้องแบบแปลแบบรวมประโยคถึงแปลได้เนาะ
อีดอก เออแต่ความพยายามของกูไงกูจะไม่ยอมร้องเพลงภาษาอังกฤษโดยที่กูไม่รู้ความหมายมันเด็ดขาดนี่คืออายุประมาณสิบกว่าขวบกูจะไม่มีทางไปมีความสุขกับภาษาภาษาอังกฤษโดยที่กู
อืม อืมอืม
ไม่รู้หรือกูร้องดำน้ำอ่ะกูรู้สึกไม่ใช่กูอ่ะกูต้องเข้าใจมันอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาภาษาอังกฤษของพี่คือการคุยกับฝรั่ง เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้จะบอกว่าคุยกับผู้ชายคุยกับฝรั่งคุยกับคนต่างชาติคือเราจะขวนขวายหาคำนั้นที่เราอยากจะสื่อสารออกมาไม่ว่าเป็นการพิมพ์หรือการพูดเฮ้ยกูจะสื่อสารอย่างนี้ทำไงดีวะเปิดดิดดิแล้วทีนี้มึงจะจำได้วันหนึ่งมึงจะเก่งภาษาอังกฤษโดยอัตโนมัติพูดว่าสื่อสารได้ดีขึ้นโดยอัตโนมัติคุยกับผัวฝรั่งทุกวันถ้าใครมีผัวฝรั่งก็ยินดีด้วย
อืมอืม อืมอืม
<laughs> คุณได้มีคนฝึกภาษาทุกวันนะคะเสพคอนเทนต์ต่างประเทศฉันเป็นคนเสพคอนเทนต์ฝรั่งบางทีฉันก็พูดไทยคำอังกฤษคำซึ่งเราไม่ได้กระแดะแต่มันรับมัน input มาแบบนั้นน่ะบางทีก็พูดไปโดยที่ฉันแบบเฮ้ยเหมือนเขาจะเก่งภาษาอังกฤษเลยพูดไทยคำอังกฤษคำเปล่า
รับมาเออ ไม่บางทีคำภาษาอังกฤษมันก็หาคำไทยไปไปเทียบมันก็แบบความหมายไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเหมือนเราฟังมาเป็นคำนี้เราก็คิดว่าเออถ้าเราพูดคำเนี้ยเข้าใจง่ายกว่า
เออ อืม อืม มันเร็วด้วยไงที่จะที่จะพูดไปเพราะเราเข้าใจอยู่แล้วแต่พอไปหาคำไทยอ่ะเราก็แบบเออไม่ทันเราพูดไปแล้วกันแล้วของน้องต้องตาเป็นไง
เออ ใช่ อืม หนูก็คล้ายๆพี่แต่อย่างที่บอกเนาะเลดี้กาก้าเป็นแรงบันดาลใจก็เลยแบบว่า
อืม อ่า
เอออยากแปลเพลงรู้เรื่องอยากเป็นกระเทยอะเนาะไม่อยาก
อืมอืมอืม
lip sync แบบดำน้ำแล้วก็ใช้วิชาต่างๆที่เรียนภาษาอังกฤษการเขียนทำข้อสอบต่างๆเงี้ยเป็นบันไดเพื่อที่เราจะแบบ
ไปเจอเลดี้กาก้า
ไม่ใช่ <laughs> เพื่อที่เราจะแบบว่าได้เก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วหนูอะเป็นคนชอบจำเนื้อเพลงเวลาฟังเนื้อเพลงอะไรสำหรับแบบนักร้องที่เขามีสไตล์การเขียนเพลงแบบเพ้อฝันไปอีกโลกหนึ่งไปอีกทวีปหนึ่งอะไรเงี้ยหนูก็จะจำเขามาเนาะแล้วบางทีก็จะเอาไปพูดกับผู้ชายมันคือเนื้อเพลงแต่เอามาพูดเป็นแบบ
อ่า อืม อืม
ปรับเป็นคำพูดปกติอะไรแบบเนี้ยแล้วหนูคิดว่ามันสนุกดีแล้วผู้ชายจะงงว่าอุ๊ยฉันคุยกับลูกหลานเชคสเปียร์อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะอย่างเช่นอย่างเช่น
อย่างเช่นเนาะสมมติว่าถ้าหนูไปเจอผู้ชายคนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วแบบชี้ให้เพื่อนที่ดูหนูแบบว่า
อืม อืม
นู่น I love that lavender blonde ฉันชอบผู้ชายผมบลอนด์ลาเวนเดอร์คนนั้น <laughs> แล้วคนแบบว่า the way he move the way he walks เข้าใจปะมันก็จะแบบว่าแบบชอบคนนั้นดูเขาท่าทางเขาสิว่าดูเขาเดินวะเนี่ยเห็นไหมมันปรับใช้ได้แล้วคนเรามันจะรับรู้ถึงจริตจะก้านเราว่าเราเป็นคนยังไงแต่เราก็รู้แหละว่าบางประโยคมันก็พิสดารพิกลพิการคนไม่พูดกัน
ตอนนั้นทะเลาะกับผัว
เออ
กูพิมพ์ไปเลย maybe we lost in translation maybe I ask for too much <laughs>
มันเลิศ
จบจบ
มันเลิศแค่นั้นเลย
กูชอบก๊อปเพลงอะ
ก็เก๋ดีมันก็เป็นวิธีเรียนรู้วิธีหนึ่งนะคะซึ่งดิฉันก็คิดว่ามันก็ได้ผล
เออ และล่าสุดฉันไปเห็นพวกยูทูบเบอร์เขารีวิวพวกแอปภาษาอังกฤษกัน ฉันก็เลยโหลดมาเล่นบ้างนะคะ
อืม
เป็นแอปนี้ ELSA Speak เป็นแอปฝึกพูดฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะ แอปนี้เนี่ยใช้ เอ ไอ ในการฟังการออกเสียงและให้ feedback แบบโดยละเอียดในการปรับปรุงการออกเสียง
Cappuccino.
สามารถเรียนรู้ได้ทุกระดับนะคะ เนื่องจากแอปนี้เนี่ยจะมีเส้นทางการเรียนรู้ส่วนบุคคลตามผลการทดสอบของแอป มีฟีเจอร์ต่างๆมากมาย ส่วนใหญ่เนี่ยฉันใช้เกมไทย เพราะว่ามันสนุกเหมือนเล่นเกมนะคะ มีแบบฝึกหัดต่างๆ เช่น การออกเสียง ความคล่องแคล่ว น้ำเสียง เน้นเสียง การสนทนา การฟังให้เราเลือกฝึกกัน เราสามารถเลือกหัวข้อได้นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ online dating นะคะ มันมีระดับง่าย ระดับปานกลาง ระดับยากนะคะ สำหรับเราเราเน้นระดับยากไปเลย
มาค่ะ
มา เริ่มละ
Grab.
Grab อ่ะ ถูกจ้า อ่ะเลื่อนต่อ
มา
Cappuccino.
Cappuccino
ผิดจ้า มันจะขึ้นให้เลยว่าผิดเราผิดอะไรออกเสียงตัว
อ่า
U ยังไง ปากของคุณต้องปิดเกือบสนิทและควรห่อปากให้แน่นเป็นวงกลม
อ่า
หรือนะคะหรือกูพูดให้มันรู้ cappuccino
อ่ะ
cappuccino แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
Grab a cappuccino.
Grab a cappuccino
เกือบถูกแล้ว
เนี่ยนะคะมันก็คือจะเป็นการฝึกไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะถึงตอนชีวิตคุณประมาณ แปดสิบ คุณก็ยัง grab a cappuccino อยู่ก็ได้นะคะ ไม่ผ่านสักที <laughs> ยังไม่ได้เด็กยัง grab a cappuccino แดกไม่ได้เลย บทสนทนา
เออ อ่ะ meeting on an app เจอพบเจอผู้ชาย
เออเออ
Hey, you look familiar. Do you know Luke Johnson?
I do. How do you know him? เก่ง มาก
We used to work together downtown.
Small world. I work with him now. So how your night's going?
นี่เห็นไหมเขาก็จะมี หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะคะ
อืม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 
แล้วพี่ก็ดูว่า
อืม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 
ออกเสียงได้ เจ็ดสิบน้ำเสียงพี่ได้ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่า
เสียงสูงต่ำของพี่ไม่ได้นะคะ
อืมอืม
ราบรื่นคือไม่ราบรื่นเลย
ไม่รับเลย
ลองดูสิ Small world I work with him now so how's your night going?
อุ้ยเก้าสิบสอง
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
มึงเอาจริงเพลินเพลินตรงที่เมื่อไหร่กูจะชนะ เมื่อไหร่กูจะออกเสียงถูกต้องสักทีมันละเอียดมากเว้ยบางทีเราคิดว่าเฮ้ยเราออกเสียงถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยยังไม่ถูกว่ะมันจะทำให้เรารู้สึกพัฒนาปรับปรุงการออกเสียงของเรามากขึ้นแล้วเราเป็นคนยอมไม่ได้ไงฉันจะต้องชนะฉันจะต้องไม่แพ้ฉันก็เลยชอบแอปนี้มากอ่ะใครสนใจนะคะก็ไปโหลด
อืม
ELSA Speak มาเล่นนะคะและอย่าลืมใช้โค้ด MABI นะคะเพื่ออัปเกรดนะคะให้เป็น ELSA Pro ให้มีฟังก์ชันที่มากขึ้นนี่เป็นแบบพรีเมียมนะคะเอาจะได้เอามาเล่นกันสนุกสนุกนะจ๊ะในเดือนพฤศจิกายน
อืม
Elsa จะมีแพ็กเกจใหม่ ELSA Premium พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ สาม ตัว ELSA Pro ที่แนะนำข้างต้นนะคะและฟีเจอร์ใหม่ Elsa เอ ไอ และเว็บแอป Elsa Speech Analyzer ฉันชอบฟีเจอร์ใหม่ Elsa เอ ไอ มากมันเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้เราเลือกสถานการณ์และฝึกฝนกับ เอ ไอ ได้โดยตรงไม่มีสคริปต์นะคะหากต้องการฝึกการพูดและการออกเสียงขั้นพื้นฐานสามารถเริ่มได้ที่ Elsa Pro เธอเล่นแล้วเป็นไง
ฉันงงมากเหมือนฉันไม่ได้เรียนหนังสือมาเลยค่ะดิฉันงงมากนะคะว่าทำไมแอปมันว่าฉันว่าฉันออกเสียงไม่ถูกฉันอับอายมากเลยนะคะพี่มะเขือถามว่านี่มึงเรียนมาจริงๆหรือเปล่าเนี่ยฉันจะสู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าฉันไปโหลดมาเช่นเดียวกันนะคะ
อืม เออ แล้วก็สนุกนะมานั่งเล่นแข่งกันว่าใครจะออกเสียงถูกแนะนำจริงๆเพราะว่าตอนนี้ฝึกทุกวันเช้ากลางวันเย็นนะคะฉ่ำและโกโก้หลายคนพี่เชื่อว่าเป็นสายฝอริจะมีผัวฝรั่งนะคะเราต้อง พัฒนาภาษาอังกฤษนะคะอย่าหยุดพัฒนานะคะมันจะไม่ดีกว่าเหรอถ้าเราได้อีกและความมั่นใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพูดภาษาอังกฤษค่ะผิดถูกไม่รู้แต่กูอยากสื่อสารทำให้ดีที่สุดสื่อสารให้ดีที่สุดให้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายหรือถ้าไม่เข้าใจก็ช่างแม่งมัน
นะคะไม่ไม่เข้าใจก็ปล่อยไปนะคะ
นะคะก็ ปล่อยเขาทำไมเขาไม่พยายามเข้าใจเราอะถูกปะเราต้องทำให้เขาเข้าใจอย่างเดียวเลยเหรอฝรั่งที่ดีจะพยายามเข้าใจเราด้วย
นะคะจริงจริงค่ะ
<laughs> นะคะ ต้องมีอะไรจะฝากถึงโกโก้ไหมคะ
การเรียนรู้ภาษาอื่นเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ถ้าเรามีใจที่จะใฝ่เรียนแล้วเนี่ย เราก็ตั้งใจเรียนไปนะคะ ไม่ต้องไปกังวลว่าใครจะมาว่าเรากระแดะจะมาว่าเราว่าแบบเออพูดผิดพูดถูกอะไรเงี้ย
อืม
เพราะหนูก็คิดว่าเออมันก็ต้องเกิดจากการลองผิดลองถูกถึงจะเก่งถึงจะเออ
อืม ใช่ อืมอืม
ได้เรียนรู้มากขึ้นเนาะ
อืม คนเรามันเรียนรู้จากความผิดพลาดเว้ย กูพูดภาษาอังกฤษผิดเละเทะกว่าจะพูดรู้เรื่อง
อืม
เป็นกำลังใจให้โกโก้ทุกคนนะคะ ได้พูดภาษาอังกฤษ อัปเกรดภาษา อัปเกรดชีวิต อัปเกรดโอกาสต่างๆนานา แล้วก็อย่าลืมอัปเกรด
ใช่ค่ะ
ELSA Pro ด้วย <laughs> สำหรับวันนี้นะขอบคุณโกโก้ทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มาเล่นต่อดิกูไม่ยอมพี่หรอก